ฮัลโหลทุกคน วันนี้วันอาทิตย์ก็คือหน้าเหนื่อยมาก ซึ่งทำงานเมื่อวานนี้ก็คือมานั่งตรวจงานอยู่ที่นี่ใช่ไหม แล้ววันนี้ตื่นเช้ามาก็คือวันนี้จะไปทำกิจกรรมกับนักเรียน นักศึกษาของเรา <laughs> แล้ววุ่นวายแรกก็คือลืมค่ะ ลืมทำมาเซ็นชื่อก็เลยนี่จ้ากลับมาจากที่ทำงานอีกแล้วนะจ๊ะ มาอีกเลย ก็เดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้เราจะนั่งเราจะไปทำโครงการจิตอาสาให้กับ นักเรียนของเรานะคะ นักศึกษาที่ที่วัดผาสุการามนะคะ ไปกันเลยโย ก็คือเราเป็นครูสายแว้นนี่ ขี่ก็คืออย่าลืมนะจ๊ะ ใส่หมวกกันน็อกให้เรียบร้อยด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราจะขี่ไปจากตรงนี้ไปที่วัดผา ก็ใช้เวลานิดนึง โอเค let's go ไปได้ เริ่มเช้าวันใหม่ของเรา ด้วยนี่เราต้องเติมพลังด้วยกาแฟก่อนมาถึงจะไปได้ ก็คือแวะซื้อกาแฟก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะแว้นไปอีกทีนึง ไปที่จัดกิจกรรม ตอนนี้ก็มาถึงแล้วที่
นะครับผม ต่อไปถ้าเราเรียนสูงขึ้นไปกว่านี้ปุ๊บกาแฟจะทำให้เรามีชีวิตนะครับผม
วัดผาสุการามนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือเขากำลังทำกิจกรรมกันอยู่แล้วก็เด็กๆก็คือมากัน
แล้วพอเราทำงานไปแล้วนะ เราจะทำงานหนักเพื่อที่กินกาแฟ
ได้ อืมก็ส่วนหนึ่งอยู่นะ แล้วทีนี้
นะครับผม แล้วเรากินกาแฟเพื่อที่จะทำงานหนักต่อไป
วันนี้กิจกรรมที่เราจะทำก็คือตอนเช้าตอน
ในอนาคตนะครับ
เริ่มเลยจะมี
จำไว้เลยนะครับ
อบรม
ผมนี่ติดกาแฟมากๆเลยต้องกินเช้ากับบ่าย
นะคะเป็นการ เป็น วิทยากรมาให้ความรู้เรื่องของการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนกับจิตอาสานะคะ
อย่างน้อยคือวันละสองถ้วยเลยนะครับไม่งั้นท้องผูก อ้าว
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะ
โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้เรียนจิตอาสาของนักศึกษา
แบ่งโซนนะคะให้นักเรียนทำกิจกรรมว่า
สกรอำเภอเมืองชลบุรีโซนสาม
ใครทำอะไรตรงไหนบ้างนะคะ ซึ่งเราก็จะทำความสะอาดบริเวณ
โซนสามแสดงว่ามาจากหลายที่
รอบวัด
มาจากที่ไหนบ้างครับเอาหนองคอกยกมือหน่อยหนองคอกหนองคอก
ผาสุการามนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกัน
หนองคอก
ต่อ ไปกันค่ะ
อ่ามีที่ไหนอีกหนึ่ง
เราก็ฟังบรรยายไปนะครับ ในการพูด
อาสาของเราก็คือนี่จะมี
นะครับก็ไปเรียนต่อ ปวชก็ได้นะครับอยากให้เรียนสายอาชีพไหมเพราะว่าการเรียนสายอาชีพเนี่ย
ทำความสะอาดตรงนี้นะคะบริเวณวัด
มันจะทำให้เรามีวิชาชีพในตัวนะครับ
แต่ก่อนเราจะทำ จิตอาสาเราก็จะต้องมีวิทยากรมาบรรยายก่อนนะคะว่า
ที่ หรือว่าใครที่จบป .หกแล้วไปเรียนต่อปริญญาตรีนะครับผม
เราจะทำอะไรกันวันนี้
ก็เป็นโอกาสดีเช่นกันนะครับผม
เดี๋ยวเราติดตามชมเด้อ
เนาะก็ฝากทุกคนไว้ด้วย ง่ายมากแค่นี้เองนะครับผม
แก๊งเด็กเรียน
การที่ทำให้เขามีความสุขจากการกระทำของเราเนี่ยนะครับผมเป็นการมอบจิตอาสาให้กับผู้อื่นแล้วว่าไม่มีความสุขหลังจากเข้ามาแล้วเลยนะครับ
นี่จะเขียนอะไร เขียนอะไร
นี่แค่นี้ก็เป็นการกระทำของจิตอาสาแล้ว
มีไหม มีไหม
มีมีอยู่ครับ
นะครับผม ให้พวกเรา
หนึ่งในร้อยข้อ
เขาให้เขียนสิบข้อเขียนกี่ข้อเชฟ
นะครับ เขียนสิบข้อ
เขาให้เขียนสิบข้อเขียนกี่ข้อ
ที่เป็นการกระทำที่เป็นจิตอาสาหรือการกระทำที่ทำให้เรามีคนอื่นมีความสุขนะครับจากการข้อห้านะครับบันทึกความดีข้อห้าหน้าห้านะครับหน้าห้าใส่หน้าห้าเลย
ข้อเดียว เขาให้เขียนสิบข้อเขียนกี่ข้อ อ่ะ มีไหมคะ มีความดีไหม
หน้าห้าเปิดหน้าห้ามาครับผม
เขาให้เขียนสิบข้อเขียนกี่ข้อ ข้อเดียว
เปิดหน้าห้าเลยเล่นๆครับ หน้าห้าหน้าห้า
เขาให้เขียนสิบข้อเขียนกี่ข้อ ข้อเดียว
นะครับ หน้าห้าครับผม
เขาให้เขียนสิบข้อเขียนกี่ข้อ
สิบข้อ
สิบห้าข้อนี่เป็นไงเขาเรียกว่าคนดี
ง่ายดายมากๆเลยนะครับ ถ้านึกไม่ออกเริ่มจาก
เขียนกี่ข้อ
กดไลค์ให้กับคนที่
ข้อเดียวพอแต่เยอะเกินเยอะเท่าเท่าไหน
โพสต์เป็นนะ เออก็ได้แล้วนะครับผม
เขียนเต็มเล่มเลยอะข้อเดียว
จอดรถ นะครับ
อันนี้คือมานั่งทำอะไรอะ เขียนความดีกี่ข้อเขาให้เขียนสิบข้อเขียนกี่ข้อ
สิบข้อ
ข้อเดียวแต่ว่าเยอะหรือว่าไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเราเขียนกี่ข้อ
เอาดีวะ เอาเอาเอาห้า
แบงค์ความดีสิบข้อเขียนกี่ข้อ
เขียนห้าข้อ เอาห้าข้อ
อันนี้คือบรรยากาศรอบๆของกศน หนองคอกนะคะที่สกล สกล ตำบลหนองคอกอยู่ตรงนี้ ป้ายอยู่ตรงนี้เห็นไหม แล้วเดี๋ยวจะเปิดรับสมัครนะคะของหนองคอกก็มาเรียนได้นะ
อ่าเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปนิดนึงครับเลื่อนเลื่อนไปข้างกันหน่อย
เขาให้ทำอะไร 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 เขียนความดีของใคร ว่าเด็กจะทำความดีได้ไหม เขาให้ทำอะไร
ใครใครที่
พี่เขียนนะพี่เขียนนะไม่ใช่ของตัวเองเลยขึ้นมาเองนั้น เรามีความมีความดีว่าอะไรบ้าง
โอ้ฝีมือ
ไหนพูดความดีให้ฟังหน่อย ความดีมีอะไร
ความดี ไม่จำเป็นต้องแบบ ยุ่งยากก็คือแบบ อย่างเงี้ยไปขี่รถไปตามถนน
ไหนดูความดีมันดิ อันนี้ความดีของนักเรียนนี่ ช่วยเพื่อนขนของย้ายห้อง
อ่า
อันนี้คือเคยเจอเหตุการณ์ที่รถน้ำมันหมด
อ่า
กลางทางแล้วก็ไปซื้อมาให้เขา
อ๋อ
อันนี้ความดีอะไร
ไม่รู้ว่าที่เขียนมาไม่ใช่ความจริงเลยอ่ะ
นี่ความดีของคนนี้
ที่เขียนมาไม่ใช่ความจริงเลยอ่ะ
ไหน นี่ความดี ความดีบอกว่าถูบ้าน
กวาดบ้านล้างจาน
ครบหรือยังครับ
เก็บผ้าเขาบอก คิดก็คิดมา
กลุ่มไหนครบทุกทุกคนแล้วนะครับผมจับมือกันแล้วก็ร้องเฮ่ดังๆนะครับผม
เก็บผ้าก็ได้
กลุ่มนี้ครบหรือยัง
มาดู ผู้ชายบ้างเอาไหนดูดิความดีเราอะ
ครบเสร็จทุกคนแล้วใช่ไหมโอ้สุดยอด
ไหนเอามาเดียวดูความดี ความดีเราคืออะไร
กลุ่มนี้เสร็จครบทุกคนแล้วใช่ไหมครับ
รักษาความสะอาดสถานศึกษา
ยังไม่ได้เขียนเลยโอ้เพิ่งมา
อ่านไม่ออกอ่ะ
ต้องลุกขึ้นมาเบิ้ลจังเบิ้ลทั้งกลุ่มเลยเนี่ย
ไหนเอามาดูดิความดีอ่ะ เอามาดูเร็วๆเอาความดีมาดูดิเร็วๆมันยังไม่เริ่มเขียนหน้าปกเลยครับ
กลุ่มนี้ครับผม เรา คือเราได้แค่หน้าแรกก็แค่หน้าแรกก่อน
นี่ความดีของ ดอน
เสร็จแล้วใช่ไหมครบสิบแล้วใช่ไหมครับ
พาคนชราไปทำบุญเฮ้ยลายมือมันสวยเหมือนกันนะเนี่ยดูลายมือดิ
สิบไหม โอ้สุดยอดฝีมือฝีมือ กลุ่มนี้ครบสิบหรือยังครับ
นี่
ใกล้แล้วนะครับโอ้
ลายมือเอ้ยมองไม่เห็นลายมือคนนี้
กลุ่มนี้ครบหรือยังครับ
นี่ลายมือคนนี้สวย
ครบนะ
เชฟเอามาดูดิ
กลุ่มนี้สิบหรือยังครับ
นี่ของของเชฟ
ครบสิบหรือยัง
เชฟมีห้าข้อ
ไม่ไม่ไม่เขียนแล้ว
นี่จอดรถให้คนแก่ข้ามถนน
ครบแล้วนะชัวร์นะ
ให้อาหารหมาจรจัดด้วยนี่ความดีของเชฟ
เอาเร็วเร็วเร็ว
บ้างเป็นยังไงนะเอาชูมือ
มา
ชูมือขึ้น โอ้โหกลุ่มนี้ต่อเลยนะครับพร้อม เขามีเขา
นี่ตอนนี้ก็ทำกิจกรรมใหม่แล้วนะคะนี่คือเด็ก ไม่ใส่ นี่ไง นี่ดูเด็กนะคะทำความสะอาดนะคะนี่คือความดีนะคะของเขานะคะที่เขาทำมานะคะทั้งชีวิตของเขาตรงนี้คือความดีของเขานะคะแต่เด็กคนนี้นะคะที่ทำความสะอาดมานะคะ นี่ ไปดูคนต่อไปค่ะเด็กอันนี้คือเด็กห้วยกะปินะคะ
เราจะเดินดู
ชื่อ อันนี้คือความดีนะคะของเขาคือทั้ง ยี่สิบกว่าปีนะคะเขาเพิ่งจะมีความดีวันนี้นะคะ นี่ นี่ความดีของเขานะคะ อันนี้คือความดีนะคะเด็กสิบห้านะคะสิบห้าปีที่เขาเกิดมาตอนนี้สิบสี่ปีนะคะเขาก็จะมีความดีตรงนี้ ของเขาหนึ่งอันนะคะ นี่เด็กกวาดขยะจ้า อันนี้คือยืนทำอะไรครับคุณ คุณยืนทำอะไร
นี่ครับ
ยี่สิบปีของคุณความดีของคุณก็คือ คือถุงขยะนะคะ อ๋อนี่ไงมีเป็นหน่วยบริการ หน่วย support เพื่อนเวลาเพื่อนกวาดขยะแล้ว เฮ้ยไปเก็บของเขามั่วซั่วเดี๋ยวเขาก็ตามกลับบ้านหรอก
สีนี่เหรอ
นี่เสร็จกิจกรรมแล้วเซ็นชื่อ วันนี้ได้อะไรบ้างจากการทำกิจกรรมวันนี้
เป็นไรอ่ะ ได้ความรู้
ความรู้ว่า
ความรู้ที่ได้มาเจอเพื่อนค่ะทำความสะอาดวัด
มันเป็นความรู้ตรงไหนวะ วันนี้ได้อะไรบ้าง
อาจารย์มีกฎว่าอะไร
ทำอะไร
มา เขา
วันนี้ได้อะไร วันนี้ได้อะไร วันนี้ได้อะไรจากตรงนี้
ได้เป็นการจิตอาสาดีมากเลย เอ้าใครเซ็นให้เรา
เอาล่ะทุกคนวันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจของเราแล้ว ก็คือกิจกรรมทำเสร็จหมดแล้วนะคะ ทีนี้ก็คือมาเป็นงานบ้านของเราแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ถ้าอาทิตย์ไหนนะคะ มีกิจกรรมกับนักศึกษาอีก นะคะจะทำวล็อกเล็กๆให้ดูนะคะ ว่านักศึกษาของเราเป็นยังไงบ้าง นะคะ ฝากช่องไว้ด้วยนะคะ กับอีฮัน บ๊ายบาย